ครอบครัวเพื่อไทยคนหนึ่งฮะแล้วก็เป็นมานานแล้วด้วยก็เหมือนกับมดดำก็ ก็เป็น มาอยู่ในพรรคเพื่อไทยแล้วหรือเปล่า
แปลว่าหลังจากนี้คงจะเห็นคุณมดดำมาช่วยหาเสียงบ่อยขึ้นใช่ไหมครับ
ณตอนนี้ทำเรื่องไปทางกกตแล้ว
มีขีดจำกัดนิดนึงในเรื่องความเป็นดารา
ฮะ
ไหมครับ
สำหรับ หนึ่งหมื่น บาทที่จริงแล้วเป็นเงินในอนาคตมันอยากให้คุณออกไปศึกษากันดูดีๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ติดตามเกี่ยวกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่มาโดยตลอดอย่างแรกเลยเนี่ย มดดำเชื่อว่าถ้าเกิดได้จริงนะฮะถ้าเกิดได้จริงมันจะเป็นผลดีต่อส่วนรวมแต่ขณะเดียวกันวันนี้อย่างที่เรารู้กันว่าก็ต้องไปอธิบายให้ฟังว่า หนึ่งหมื่น บาทจะไปเอาเงินที่ไหนมาแจกอย่าใช้คำว่าแจกดีกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่เงินสดมันก็เหมือนกับเครดิตถูกต้องไหมฮะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บในการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่สี่กิโลเมตรเพราะฉะนั้นมันแปลว่าทุกพื้นที่ ทุกคนก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นมันก็เหมือนกับการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมประเทศ
เห็นตอนนี้ถูกติงมากจากหลายพรรคเลยเหมือนถูกโจมตีรุมแล้วเราเราอยากจะแบบในฐานะเป็นสมาชิกเราอยาก
มดดำว่าทุกคนใจเย็นก่อนไหมรอให้ทุกคนเห็นข้อมูลเห็นดีเทลเมื่อก่อนสามสิบบาทรักษาทุกโรคออกมา ก็โดนด่ากันอีกแต่วันหนึ่งเมื่อมันเป็นประโยชน์วันหนึ่งเมื่อมันเป็นอะไรที่หลายๆคนยอมรับได้วันหนึ่งที่พวกเราทุกคนคนไทยเข้าใจมัน มันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะฮะแต่ถ้ามันเป็นแค่นโยบายตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นแล้วเออตรงนั้นเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งไหมโอ้ตอบเป็นนักการเมืองเกินหรือเปล่าวะ
ในในใน
ไม่ใช่แต่อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองอ่านมาแล้วก็ศึกษามาแล้วอย่างแรกต้องเรียนก่อนว่าณตอนนี้เป็นแค่นโยบายถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นมดดำก็อยากจะให้ให้รอถ้าสมมติตัวมดดำเองนะฮะในฐานะประชาชนคนไทยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ก็อยากให้รออีกสักแป๊บนึงว่า จริงๆแล้วหนึ่งหมื่นบาท ข้างในเขาเป็นยังไงก็ต้องให้ทางพรรคเพื่อไทยเป็นคนมาอธิบายให้ประชาชนอย่างเราเราเข้าใจฮะเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้ว สิ่งหนึ่งอ่ะแค่อยากจะให้อยากไม่อยากให้เอาเงินเก็บทั้งชีวิตอ่ะมาหมดกับค่ารักษาคนใดคนหนึ่งอยากจะเห็นแค่ว่าไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคของเราเนี่ย มันทำแผนได้จริงและมันมีประโยชน์ที่ไม่ต้องทำให้ ไม่ต้องทำให้คนอย่างพวกเราทุกอาชีพเนี่ยล้มละลายเพราะการรักษาถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้สามสิบบาทหรือบัตรทอง พลัสเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นจริงๆอันนี้คือความหวังเลยเมื่อก่อนไม่รู้สึกหรอกฮะเพราะเรามีเงินทำประกันชีวิตแต่วันนี้วันที่เรามีคนอยู่รอบตัวเรามากๆมีลูกน้องในบริษัทอะไรเงี้ยเรารู้เลยว่าเฮ้ย บัตรทองมันสำคัญจริงๆนะ